บ่วงร้ายพันธนาการรัก ตอนที่สิบห้าตอนจบ คนบ้าที่ไหนมาเอะอะโวยวายแต่เช้า พรพัฒน์เท้าเอวมองไปยังต้นเสียงหน้าบ้าน อันที่จริงก็พอจะเดาได้ว่าเสียงนั้นมันเกิดมาจากตัวอะไร จากใครเสียอีก ถ้าไม่ใช่ไอ้ลูกชายตัวดีของเธอกัน นึกว่าจะแน่ คนเป็นแม่แค่นหัวเราะกับอาการตื่นตัวของชนวี สงสัยตื่นมาไม่เจอเมียก็วิ่งพล่านเป็นหมาหวงกระดูก ตอนแรกก็สะใจ ที่สุดท้ายไอ้ตัวดีมันก็พ่ายแพ้ ยอมสยบต่อผู้หญิงที่เธอเป็นคนหาให้ แต่พอมานั่งทบทวนดูดีๆ เหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะเสียคนสนิทอย่างตีรนาให้กับลูกชายตัวดีของเธอไป ทุกวันนี้พรพัฒน์ก็รู้สึกเหงาเหมือนกัน ที่ไม่มีใครมาต่อปากต่อคำด้วย แก้มอยู่ไหน น้ำเสียงทุ้มห้าวดังขึ้นก่อนที่เจ้าของร่างสูงจะปรากฏตัวเสียอีก พรพัฒน์ที่นั่งอยู่บนโซฟา ทำทีเป็นสองเล็บไม่สนใจความร้อนใจของเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง แก้มไหนล่ะ ก็เมียผมไงล่ะครับคุณนาย น้อย คนเป็นแม่ลากเสียงสูงด้วยความหมั่นไส้ เต็มปากเต็มคำเชียวนะ ไม่ต้องมาแซะ ผมรู้หรอกนะว่าแม่ชอบใจ ชนวียกคิ้วข้างหนึ่งให้กับมารดาที่แบ้ปากใส่กัน ในตาคมกวาดมองไปรอบบ้านแต่ก็ยังไม่เห็นเมียรักของตัวเอง อย่า พรพัฒน์ไว้ไหล ยอมรับง่ายๆว่าเธอนั้นชอบใจ ที่ลูกสะใภ้กลายมาเป็นตีรนาไปได้ ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่ส่งอ้อยเข้าปากช้างพ่อเลี้ยงหนุ่มเมินคำปรามาสนั่นเพราะว่าเรื่องสำคัญกว่าก็คือตั้งแต่ตื่นมายังไม่เห็นหน้าตีรนาด้วยซ้ำไป โทรหาก็เท่านั้นเพราะเจ้าตัวดันลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน ถามจากชมพู่ถึงได้รู้ว่ามีคนมารับเมียเขาตั้งแต่เช้า เหมือนจะไปกับคุณนายนะคะดูเหมือนว่าจะรีบๆด้วยล่ะค่ะ ชนวีไม่สนใจสาวเจ้าบ้านเดินไปตรวจทุกซอกทุกมุมก่อนที่จะผ่อนฝีเท้าลงเมื่อเห็นตัวต้นเรื่องกำลังปีนป่ายอยู่บนต้นไม้ ด้านล่างมีเด็กวัยประถมยืนชี้นิ้วพลางส่งเสียงอยู่กันสองคน ซ้ายหน่อยพี่แก้ม พี่มองไม่เห็นเลยแดดมันแยงตาน่ะ ตีรนาร้องบอกคนด้านล่าง เป็นเพราะเมื่อครู่เงยหน้าชนกับพระอาทิตย์ยามเที่ยงส่งผลให้หน้ามืดจนต้องยึดเกาะต้นไม้เอาไว้แน่น พี่จะลงแล้วนะ ไม่ไหวหน้ามืดยังไงก็ไม่รู้ รอจนแน่ใจแล้วว่าสายตาปรับสภาพได้แล้วจึงค่อยๆปีนป่ายลงไป จังหวะที่กำลังถดตัวลงฝ่าเท้ากลับลื่นจนเสียหลัก ตีรนาร้องเสียงหลงหลับตาปีรอรับแรงกระแทก แต่ทว่ากลับมีใครบางคนมารับร่างเธอเอาไว้ทันท่วงที แต่ทั้งเธอและใครคนนั้นก็โซนเซจนล้มไปกองกับพื้นดิน คุณสน ตีรนาดีดตัวขึ้นมาเห็นว่า คนที่มาช่วยก็คือสามีตัวเอง ชนวีสูดปากก่อนจะยันตัวลุกขึ้นนั่ง มือจะได้แผลตรงข้อศอก แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องสนใจ หันไปจับมือเมียรักพลิกไปพลิกมา ดูว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า แกไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าคุณสนเหมือนจะข้อศอกแตกนะคะ ขึ้นไปทำอะไร ถ้าฉันมารับไม่ทัน ป่านนี้เธอเข้าเฝือกไปแล้ว พ่อเลี้ยงหนุ่มเอ็ดเสียงดุ ซึ่งหญิงสาวก็ได้แต่ก้มหน้าไม่คิดเถียงแต่อย่างใด อีกอย่างตีรนารู้ว่าวันนี้เธอมีความผิดอยู่หลายกระทง ข้อหนึ่งก็คือออกมาโดยที่ไม่บอกเขาก่อน ข้อสองลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่บ้าน และข้อสามก็คงจะเป็นเรื่องเมื่อครู่ หญิงสาวหันไปบอกเด็กน้อยที่รอเก็บผลผลิตจากเธอว่า ให้ไปเก็บของให้แม่ครัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไปทีหลัง เข้าบ้านให้แก้มทำแผลให้ก่อนนะคะ ช้อนตามมองชายหนุ่มด้วยแววตาออดอ้อน ได้ยินเสียงคนตัวโตถอนหายใจ ก่อนที่เขาจะพยักหน้ารับ เพียงแค่นั้นก็ทำให้ตีรนายิ้มออกมาได้ คนที่หงุดหงิดตั้งแต่เช้านั่งให้ภรรยาทำแผลอย่างเงียบๆกระทั่ง หลังตาเหลือบเห็นมารดาที่กำลังเดินเข้ามา บอกตามตรงว่าเขาไม่ไว้ใจเท่าไหร่ มีเหตุผลอะไร ที่คนเป็นแม่ต้องไปรับตีรนาตั้งแต่เช้า พอแล้ว ชนวีปฏิเสธการแปะพลาสเตอร์ปิดแผล คว้าข้อมือบางแล้วพาลุกขึ้น กลับบ้านกัน คราวนี้คนที่ลำบากใจกลายเป็นตีรนาที่รับปากกับทางพลพัฒน์ไปแล้วว่าคืนนี้จะค้างด้วย คิดแค่ว่าเดี๋ยวจะโทรบอกชนวีอีกที โดยที่ตอนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่ภูทารา คุณสน กลับไปก่อนนะคะ คือว่าคืนนี้แก้มต้องนอนที่นี่ ทำไม พ่อเลี้ยงหนุ่มถามเสียงเข้ม ใบหน้ากระตุกบ่งบอกถึงความไม่พอใจ ลางสังหรณ์ร้องเตือนว่า ทั้งแม่ทั้งเมียกำลังมีลับลมคมในกับเขา ก็เพราะว่าฉัน มีเรื่องจะคุยกับเมียแกนะสิ พรพัฒน์เดินมาขวางหน้าลูกสะใภ้เอาไว้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวได้อ่อนๆยอมตามใจชนวีอีกแน่นอน เงินก็คุยตรงนี้ พ่อเลี้ยงหนุ่มยืนกอดอกแน่นประชันหน้ากับมารดาแบบไม่หลีกเลี่ยง ไม่ได้ เจ้าของบ้านยืนกรานเสียงแหลม มันเป็นเรื่องของฉันกับยายแก้ม คุยตรงนี้ ชนวีย้ำชัดไม่วางใจมารดาตัวเองเท่าไหร่นัก แม้ว่าตีรนาจะไม่ใช่คนหัวอ่อน แต่กับแม่ของเขาแล้วหญิงสาวนั้นแทบจะถวายหัวให้ไม่อย่างนั้นคงไม่ยอมตกเป็นเมียเขาง่ายๆแน่นอน ให้คนกลางเขาตัดสินใจดีหรือเปล่าล่ะ ถามความต้องการของเมียแกหรือยัง พรพัฒน์ยกยิ้มอย่างเป็นต่อ โยนให้ทางตีรนาตัดสินใจเสียเลย จะได้รู้กันไปเลยว่าใครสำคัญกว่ากัน บอกไปสิยายแก้ม ตีรนาแทบอยากจะสลายตัวไปให้รู้แล้วรู้รอดตอนนี้เหมือนตัวเองนั้นกลายเป็นคนที่หลายฝ่ายต้องการ ฝ่ายหนึ่งก็ดึงหัวส่วนอีกฝ่ายก็รั้งท้าย หญิงสาวเงยหน้ามองสามีแล้วส่งยิ้มให้ ก่อนจะเอ่ยเสียงหวาน แก้มอยากอยู่คุยกับคุณนายก่อนค่ะ เจ้าของร่างสูงก้าวขาไปหยุดอยู่ข้างกายเมียรัก ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาแทบไม่เคยจะห่างกัน ทั้งที่มารดาเป็นตัวตั้งตัวตีในการหาเมียให้กับเขา แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้หาเรื่องแยกผัวแยกเมียออกจากกัน มีแผนจะทำอะไรกันอีก คุยเรื่องอะไร ทำไมถึงไม่อยากให้ฉันอยู่ด้วย คนพูดตีหน้าเครียด พรพัฒน์เบ้ปาก ยิ่งฟังก็ยิ่งหมั่นไส้บุตรชายของตัวเอง คุยเรื่อง หาผัวใหม่ให้ยายแก้มมั้ง หาให้ตัวเองดีกว่ามั้งครับคุณนาย ชนวีสวนกลับทันที ริมฝีปากหนากระตุกยิ้มอย่างร้ายกาจ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผล เมื่อท่านนั้นโกรธจนหน้าบิดหน้าเบี้ยว ปากที่เคลือบลิปสติกนั่นกำลังจะอ้าปากด่า ไอ้สน ไอ้ลูกเวร คุณนายยกนิ้วชี้หน้า คอยดูนะ ฉันจะยุให้ยายแก้มหย่ากับแกให้ได้ คงจะได้หย่าหรอกครับ พ่อเลี้ยงหนุ่มแค้นหัวเราะ หันไปคว้ามือบังมาจับเอาไว้แน่น เดี๋ยวพ่อจะฉุดเข้าป่า ไม่ให้กลับออกมาอีกเลยคอยดูสิ ตอนนี้ตีรนาเวียนศีรษะจนอยากจะทิ้งตัวนั่งลงกับพื้นให้รู้แล้วรู้รอดเหลือเกิน ชนวีเปรียบเสมือนไฟ ส่วนพรพัฒน์ไม่ต่างอะไรจากเชื้อเพลิงชั้นดี สาดกันไปสาดกันมาไม่หยุดไม่หย่อน แล้วแบบนี้จะคุยกันรู้เรื่องได้หรือเปล่า คือใจเย็นกันก่อนค่ะ ติรนายอมเอาตัวเองไปยืนแทรกกลางเพื่อห้ามทับ รู้ว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้ทะเลาะกันจริงจัง แค่ลับฝีปากกันก็เท่านั้นตามนิสัยไม่ยอมคน เอาแบบนี้ดีกว่าไหมคะ แก้มกลับบ้านกับคุณสนก็ได้ แต่ว่าขอแก้มคุยกับคุณนายก่อนนะคะ ชนวีพ่นลมหายใจ เบื่อตัวเองที่ใจอ่อนกับน้ำเสียงโทนนี้ของภรรยาเหลือเกิน นับวันตีรนายิ่งร้ายกาจมากขึ้น เจ้าตัวรู้ว่าต้องทำยังไงเขาถึงจะยอมสงบลง ฉันจะรอที่นี่ คุยเสร็จจะได้กลับบ้านพร้อมกัน ชายหนุ่มยอมถอยหนึ่งก้าว หันไปมองทางคนเป็นแม่ อย่าเล่นอะไรแผลงๆก็แล้วกัน ไม่งั้นไอเด็กหนุ่มของแม่เจอดีแน่ ไอ้ลูกบ้า นี่แกตามสืบเรื่องของฉันงั้นเหรอ ว่ากันไม่ได้นะครับคุณนาย รู้เขารู้เราไง ยุนยวนหน่อยเถอะ ก็ตัวเองเล่นนอกกติกาตั้งหลายครั้ง ผมยังไม่เคยว่าอะไรเลย นาทีนั้นพรพัฒน์ได้แต่อ้าปากเวอ โตตอบกลับไม่ทัน เพราะว่าชนวีเดินกลับเข้าไปในบ้านเสียก่อน แถมมันยังหัวเราะเยาะ ราวกับว่าสะใจ ที่ทำให้แม่อย่างเธอโมโหจนเลือดขึ้นหน้าได้ ดูมันนะยายแก้ม ใจเย็นก่อนนะคะ ตีรนาได้แต่หยิบหาอะไรที่พอจะมาพัดเพื่อให้คุณนายอารมณ์เย็นลงได้ คุณนายก็ชอบไปแย่เขา รู้อยู่ว่าคุณสนเป็นคนยังไง พรพัฒน์เท้าเอวมองลูกสะใภ้ด้วยสีหน้าระอาใจ เอ๊ะ แก่นี่นะยายคนหลงผัว ได้ยินแบบนั้นตีรนาถึงกับหัวเราะเต็มเสียง หญิงสาวตรงเข้าไปกอดผู้มีพระคุณอย่างออดอ้อนเหมือนที่เคยทำอยู่บ่อยๆก็ลูกชายคุณนายอ้อนหนูเก่งนี่คะ น่ารำคาญทั้งผัวทั้งเมีย กลับภูทารากันไปเลยไป สรุปแล้วแผนของเธอกับพรพัฒน์ก็ล่มไม่เป็นชิ้นดี เพราะมีคนตามมาคุมจนปลีกตัวไปทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายคุณนายเลยไล่เธอกับชนวีกลับด้วยความหน่ายใจ ไว้เดี๋ยวฉันจะไปหาที่ภูทาราก็แล้วกัน เจ้าสนมันจะได้ไม่ตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ แบบนี้ความลับจะไม่แตกเอาหรอคะ ช่างมันสิ เพราะว่าตอนนี้ฉันชักอยากจะไปเป็นก้างขวางคอของผู้แก่แทนแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือ เดือนหน้าจะเป็นวันเกิดของชนวีทางด้านพรพัฒน์บอกกับเธอแบบคนติดฟอร์มนิดหน่อยตามประสาของท่านว่า อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ซื้ออะไรให้มันเป็นของขวัญวันเกิดดีนะ สุดท้ายเมื่อจบลงที่ท่านคิดจะเข้าครัวทำอาหารให้ลูกชายกินในวันเกิด แต่ติดปัญหาตรงที่ คุณนายนั้นไม่เคยลงมือทำอาหารเอง มากสุดก็แค่ กดน้ำร้อนชงกาแฟก็แค่นั้น แกก็สอนฉันสิยายแก้ม นี่คือเหตุผลที่พลพัฒน์มารับเธอถึงภูทารา เพื่อที่จะไปสอนทำอาหารที่บ้าน แล้วถ้าถามว่าทำไมไม่ให้แม่ครัวคนอื่นสอน คำตอบที่ได้จากปากท่านก็คือ ก็เจ้าสนมันติดใจรสมือแกไม่ใช่หรือไง ให้คนอื่นมาสอนทำไมกันล่ะ ส่วนปัญหาในตอนนี้ ตีรนาสัมผัสได้ถึงความมึนตึงที่แผ่ซ่านออกมาอย่างเห็นได้ชัด มันจะไม่ชัดได้ยังไง ในเมื่อชนวีหน้าบูดเป็นตูดลิงขนาดนั้น น้อยครั้งที่เธอกับชนวีจะทะเลาะกัน เขาทำตามอย่างที่เคยสัญญาเอาไว้จริงๆ พอคิดถึงเรื่องสัญญา ก็ทำให้นึกถึงสโรชาเหมือนกัน ใครล่ะจะไปคิดว่า หญิงสาวกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด สาเหตุจริงๆก็คือหล่อน หมดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตคู่กับคนเป็นสามี โกหกทางนั้นว่าจะกลับมาพักผ่อนที่บ้านสัก สามสี่ เดือน ซึ่งไม่ได้มีการทะเลาะ หรือว่าโดนสามีใช้กำลังตามที่สาวเจ้ากล่าวอ้างกับชนวี สุดท้ายก็เป็นเขานั่นแหละที่โทรเรียกสามีของสโรชา บอกให้มารับเมียกลับบ้านไป ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีกเลย แต่ได้ข่าวมาว่าเพิ่งจะตั้งครรภ์ลูกคนแรก ก็ได้แต่ภาวนาให้เจ้าตัว มีความสุขกับชีวิตและเป็นแม่ที่ดีให้กับลูก ส่วนตอนนี้เธอคงต้องหาทางง้อชนวีเอาเสียก่อน เตรนาทิ้งตัวนั่งลงข้างๆคนตัวโตพลางวาดวงแขนกอดเอวไว้อย่างหลวมๆ พร้อมกับยืดตัวขึ้นสู่ปลายคางพลางส่งเสียงใส หิวหรือยังคะ แก้มทำข้าวหน้าไข่ให้กินดีไหม เอาของกินมาล่อเหรอ ชายหนุ่มหลุบตามองดวงตากลมโต เขาไม่ได้โกรธหรือหงุดหงิดอะไร เพียงแต่แค่ไม่ชอบที่ตีรนาจะไปไหนมาไหนโดยที่ไม่บอกกันก่อน แก้มรู้ว่าคุณสนหิวแล้ว เพราะตั้งแต่เช้าดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้กินอะไร ตอนอยู่ที่นู่นจิบแค่กาแฟไปแก้วเดียว คราวหลังจะไปที่ไหนบอกกันก่อนได้หรือเปล่า เขายกฝ่ามือมาวางบนศีรษะถูได้รูป อย่างน้อยก็ควรโทรบอกกันหน่อย ทำเหมือนบ้านนั้นไม่มีโทรศัพท์ไปได้ แก้มขอโทษค่ะ ตีรนาขอโทษเสียงอ่อน ขยับกายเข้าหาสามี แล้วเอนซบกับแผงอกกว้าง แก้มตั้งใจจะโทรบอกคุณสน ตอนเก็บมะม่วงเสร็จนะคะ เรื่องนี้ก็อีกเรื่อง พ่อเลี้ยงหนุ่ม ย่นหัวคิ้วแต่ในขณะเดียวกันกลับวาดวงแขนกอดเมียเอาไว้แน่น ทำไมชอบหาเรื่องเจ็บตัวไปเรื่อย ตีรนาเงยหน้ามองอีกฝ่ายตาปริบๆก่อนจะคว้าท่อนแขนข้างที่ชนวีบาดเจ็บขึ้นมาเป่า หายเจ็บไวๆนะคะ เดี๋ยวแก้มจะให้ยาดี ก็เป็นซะแบบนี้ รอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าคม ชนวียกเมียรักขึ้นมานั่งบนตัก โดยหันหน้าเข้าหาตัว แล้วสรุปคุยเรื่องอะไรกัน พากันวางแผนทำอะไรอีก มองแม่กับเมียตัวเองเป็นคนยังไงคะเนี่ย ตีรนาว่าเสียงกลั้วหัวเราะ ยกแขนโอบรอบคอพ่อเลี้ยงหนุ่มโน้มหน้าตัวเองเข้าไปหา ก็แล้วมันน่าไว้ใจตรงไหนกัน เขาชอบเวลาที่คนตัวเล็กเล่นหูเล่นตาใส่กัน แต่เวลานี้คงต้องเค้นความจริงออกมาให้ได้ก่อน มีลับลมคมในอะไร มันเป็นเรื่องของผู้หญิงนะคะ จะให้คุณนายคุยกับคุณสนก็คงจะไม่ได้ ถึงอย่างไร เธอก็ต้องกุมความลับเอาไว้ก่อน เรื่องนี้ต้องให้สองแม่ลูกค่อยๆปรับความเข้าใจกันเอง ไม่ใช่ว่าแม่ ยุให้เธอหย่ากับฉันเหรอ พ่อเลี้ยงหนุ่มแห่งภูทารายังคงไม่ไว้ใจเท่าไหร่นัก แกไม่หย่าหรอกค่ะ ตั้งแต่วันที่เรามีปัญหากันเรื่องมือที่สาม ดูเหมือนชนวียังฝังใจกับประโยคที่เธอพูด อยู่เกาะคุณสนแบบนี้ดีกว่า สบายจะตายไป คนตัวโตสายหน้า นึกระอาใจตัวเองที่ใจอ่อนยวบอย่างน่าเจ็บใจ กับอีแค่ เมียอ้อนด้วยการกอดแขน แล้วเอาหน้าถูไถ มองตากันปริบๆ แค่นี้ก็เหมือนเงินในบัญชีกำลังไหลออกไป สุดท้ายแล้วชนวี ยอมจำนน ฝังหน้าจมกับหัวไหล่ของหญิงสาว ซึมซับกลิ่นอายที่คุ้นเคย อยู่อย่างนั้นนานนับหลายนาที คุณสนกลัวอะไร แกไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ ตีรนา โอบกอดกลับไป มือเล็กลูบแผ่นหลังไปในตัว เว้นแต่ว่า เว้นแต่อะไร ถ้าวันหนึ่งคุณสน หมดรักกันแล้ว ไปเจอผู้หญิงอีกคนที่ดึงดูดมากกว่าแก้ม ถ้ามีวันนั้น บอกกันมาตรงๆได้เลยนะคะ แก้มจะไปเอง ชนวีถึงกับดึงตัวเองกลับมาด้วยใบหน้าที่ขมวดมุ่น รับบทเป็นเมียหลวงเจ้าน้ำตาหรือไง กระดาษซับน้ำตา แก้มขอแค่แผ่นเดียวพอค่ะ เธอไม่ใช่คนโลภมากเท่าไหร่ เช็คสักสิบล้านบาทอย่าให้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวจะโดน ชายหนุ่มได้แต่กัดฟันเมื่อได้ยินแบบนั้น ลงโทษเมียตัวดีด้วยการจับฟัดแก้มทั้งสองข้าง จนหญิงสาวยิ้มรับตาหยี แก้มรักคุณสนนะคะ เธอไม่อายเมื่อต้องบอกรักคนเป็นสามี ความรู้สึกที่มีให้กับเขานั้น ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นทุกวัน รักจังเลยค่ะ เมื่อตะกี้เพิ่งจะพูดเรื่องหย่าอยู่หยกๆแถมยังจะเอาเงินอีกสิบล้าน อยู่ๆมาบอกรัก เธอนี่มันผู้หญิงอันตรายเหลือเกิน หญิงสาวฟังแล้วก็ได้แต่หัวเราะคิกคัก พร้อมกับถามกลับอย่างท้าทาย แล้ว รักแก้มหรือเปล่าคะ รักที่สุด พ่อเลี้ยงหนุ่มใช้ปลายจมูกไล้แก้มอิ่มก่อนจะเลื่อนริมฝีปากไปจุมพิษแผ่วเบากับกลีบปากบาง ชายหนุ่มสบตาอย่างมีความหมาย กระซิบเสียงแหบพร่า หิวแล้วครับ ตรงนี้เลยได้เหรอคะ เจ้าของร่างบางเอ่ยถามเพื่อความแน่ใจ หิวข้าวหน้าไข่ คนตัวโตกระตุกยิ้มแล้วอุ้มเมียลงจากตักหน้าตาเฉย ไปทำให้กินหน่อย เดี๋ยวจะนั่งดูบอลรอ เตระนาสุดลมหายใจเข้าปอดลึก เจ็บใจที่โดนตลบหลังเข้าให้ แต่พอเห็นโหนกแก้มยกขึ้นสูง ก็พาให้เธอนั้นลอบยิ้มตามไปด้วย คุณสนน่ะ ขี้แกล้งกันชะมัด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องบ่วงร้ายพันธนาการรัก เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะสำหรับ สิบห้า ตอนที่ผ่านมานะคะ นิยายเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นนะคะทุกคนก็จบแค่ สิบห้า ตอนเท่านั้นนะคะ ไม่มีตอนพิเศษอะไรนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้ เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นแนวแบบว่านางเอกน่ารักใสๆนะคะทุกคน ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปที่จะอ่านก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นเรื่องอะไร ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันก็แล้วกันนะคะ ทุกคนว่าพรุ่งนี้เรื่องที่เราจะมาลงให้ทุกคนอ่านนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ยังไงตอนนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านอย่างเราแล้วก็ทางนักเขียนด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันเรื่องหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ